แบบนี้ประมาณนั้น นั่นแหละเป็นสิ่งที่สะกิดใจคุณครูว่า อยู่ต้องพยายามศึกษาเรื่องพวกนี้นะ อยู่ต้องพยายามปฏิบัติเพื่อเข้าใจนะ เพราะว่ามันจะไม่มีใครมาตอบคุณเลย นอกจากคุณต้องทำด้วยตัวคุณเอง แต่สิ่งหนึ่งที่คุณครูได้ข้อคิดคือว่า คุณครูกลัวมาก ถ้าคุณครูเกิดมาเหมือนเราเรียนสสารพลังงานแล้วตายไปโดยที่ไม่มี วันข้างหน้าไม่มีพรุ่งนี้ เหมือนเรารู้ไหมว่าเราจะมาเกิดวันนี้เรารู้ไหม มีใครรู้บ้าง คุณครูก็ไม่รู้ แต่วันนี้เรามาเกิดเป็นคนใหม่ แสดงว่าการเวียนว่ายเวียนเกิดมันมีอยู่อย่างนี้ เอ้าตายละถ้ากูทำไม่ดีแล้วกูไปเป็นหมูเป็นหมาถูกเขาฆ่าเขาแกงล่ะทำไงดี มันทำให้คุณครูได้คิดเรื่องนี้ อันนี้แหละที่ทำให้คุณครูได้ข้อเตือนใจว่า แสงนี่เปลี่ยนชีวิตคุณครูทั้งชีวิต เหมือนเปิดตาว่าวุบ เรา อย่าพึ่ง นะคะ เราอย่าพึ่ง คิดว่าสิ่งที่คำสอนในศาสนาพุทธงมงาย คุณต้องปฏิบัติก่อน คุณต้องศึกษาก่อน อย่าคุณครูเองนะบอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อ ไม่ให้เชื่อ ไม่ให้งมงายลองทำลองศึกษาก่อน แต่อย่างคุณครูนั้น มันไม่ต้องเชื่อคือมันเห็นแล้วมันก็ต้องอยากรู้อัตโนมัติว่ามันคืออะไรคืออะไรคำถามที่เกิดขึ้นกับเราตลอดเวลา แล้วทำให้เราอยากหาคำตอบโดยอัตโนมัติโดยปริยาย มันเลยทำให้คุณครูตามไปหาคำตอบทุกอย่างที่เกิดขึ้น เพื่อตอบคำถามความสงสัยแต่